สงครามโลกทุกคนเหมือนหมาเลยจริงๆ คือแบบร้องไห้เมียนหมาคือคำนี้จริงๆนะคะแบบเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากเลยเป็นวายไทยยังไม่รู้จะอวยคำไหนจริงแต่มันดีมากเว้ยคือทุกคนต้องลองไปอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะใน Y I Read นะคะทุกคนก็คือ จะพูดว่าพบกันอีกครั้งก็ไม่ได้เพราะว่าคลิปแรกนั่นก็คือแบบเป็นคลิปที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ บ่ได้จริงจังเลยเด้อไม่ได้มีความจริงจังอะไรเลยนะคะก็คือมาอุ่นเครื่องมาพูดเล่นๆเฉยๆนะคะก็คือคลิปเนี้ยตั้งใจว่าจะมาแบบจริงจังที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือเปล่านะ แต่ไม่รู้จะมีคนมาดูหรือเปล่าอย่างนี้นะคะถ้ามันเผื่อฟลุกว่าแบบมีคนมาดูก็ ยินดีมากๆนะคะที่จะทำต่อไป เราวนเบอร์มานานแหละเพราะฉะนั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะว่าเรื่องวันนี้เดียจะมาเรื่องอะไรนะคะ เรื่องแรกนะคะชื่อเรื่องว่าเปราะภูขาวดอกสุดท้ายนะคะ เรื่องนี้นะคะอยู่ใน Read อะไรนะคะเป็นของคุณ Little Sky of Me นะคะก็ ทุกคนอาจจะงงว่าดอกเปราะภูขาวคืออะไรเปราะภูขาวคืออะไรดอกสุดท้ายทำไมอะไรยังไง เรามาพูดถึงเปราะภูขาวดอกสุดท้ายกันดีกว่านะคะเปราะภูขาวดอกสุดท้ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นวายไทย เป็นพีเรียดในยุคสงครามโลกทุกคน จินตนาการยุคสงครามโลก ยุคสงครามโลกนะก็พระเอกของเรานะคะแน่นอนว่าเป็นทหารค่ะเป็นทหารนะคะแต่ แล้วขอจั่วก่อนดีกว่าว่าเรื่องนี้ดราม่ามาก มีทั้งแบบ feel แบบเป็นเรื่องรักโรแมนติกดราม่าเสียดสีชีวิตสังคม คือแบบ เยอะมากอะทุกคนคือถ้าทุกคนแบบใจบาง รับเรื่องดราม่ามากๆไม่ค่อยได้นะคะก็เรื่องนี้ก็คือ แนะนำให้พักก่อนเพราะ เราให้จริงจังมากค่ะคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่เดียแบบ อ่านแล้วร้องอะแกเหมือนหมาเลยจริงๆคือแบบร้องไห้เนียนหมาคือคำนี้จริงๆนะคะแบบคำนี้จริงๆเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคะคุณทิศเนี่ยหรือคุณเทพาทิตเป็นลูกชายคนเดียวของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเดียจำยศเขาไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอโทษเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนบ้านร่ำรวยแหละระดับหนึ่งเขาก็เลยได้ไปเรียนทหารถึงเมืองนอกเมืองนาเนาะก็กลับมาที่ประเทศไทยนะคะเรียนจบแล้วกลับมาที่ประเทศไทยจะมารับราชการตามรอยพ่อประมาณนั้น ก็กลับมาเนี่ยแล้วมันประจวบเหมาะกับในช่วงนั้นด้านจะมีสงครามโลกก็คือทุกคนเรียกว่าสงครามโลกนั่นแหละค่ะก็คือสงครามที่แบบเขาเหมือนตีกันใช่ไหมเขาตีกันแล้วก็มันก็เหมือนว่าเริ่มเข้ามาในประเทศไทยก็ตอนแรกก็มาทางแบบบุกรุกเข้ามาเป็นกองพลเป็นแบบพลทหารก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็เริ่มมาด้วยเรือทางเรือแล้วก็เริ่มมา ตรงเครื่องบิน แล้วประจังหวะที่ว่าพระเอกของเรานะคะพ่อเทพาทิตพ่อทิตเนี่ยทุกคนเรียกพ่อทิตเนาะ ก็คือว่าเขาเรียนทหารอากาศเดียไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลว่าเขาเรียนทหารอากาศจริงไหมแต่ที่นี้ก็เลยเหมือนว่าเขาก็ได้มีโอกาสทำแบบหน่วยพิเศษนะคะ เป็นหน่วยพิเศษ ขึ้นเครื่องบินบินขับไล่เครื่องบินลำนั้นที่บินเข้ามาในน่านฟ้าประเทศไทยนะคะ ก็คือบินแล้วก็พลาดท่าเสียทีไปตกเครื่องบินตกกลางป่าแกแล้วก็คือได้ไปเจอกับหนุ่มชาวบ้านบ้านป่าคนหนึ่งเป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้จริง ๆ คือเป็นชาวบ้านเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยทุกคนเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านแต่ก็คือว่าก็ได้รักษาพระทิตมาแล้วก็คือ ก็เรามาต่อ ก็เหมือนเป็นคู่กัดเพราะว่าน้องเนี่ยน้องกับน้องหมอเนี่ยก็คือเสบสันอยู่เด้อเสบสันมากฝีปากกล้ามากแล้วน้องเป็นน้องนะคะ น้องอายุน้อยกว่าพระทิตของเรา เปิดมาก็เรียกพ่อคุณพ่อเลย แล้วทิตก็เลยแบบฉอดน้องไปทีนึง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าอ่ะหลังจากนั้นก็คือฉอดกันตลอดมาก็คือแบบว่าไม่มีใครยอมใครเลย ก็คือตีกันเก่งมากงงนะคะ แล้วทีนี้ก็เลย นั่นแหละค่ะ มันก็เหมือนว่าเขาก็ผูกพันกันมาเรื่อยๆ เพราะว่าคุณพี่ก็คือแขนหักขากระเพกอะไรเงี้ยกระดูกกระเดี่ยวอะไรเงี้ย ก็คือมันก็คือพังกันในหมู่บ้านนั้นมันเป็นป่าใช่ไหมทุกคน ทุกคนจะสงสัยว่าเปราะภูเขามาจากไหน มันมาจากที่นี่แหละค่ะ ทุกคนมันมาจากที่นี่ เขาไปสารภาพรักกันที่ทุ่งดอกเปราะภูขาวบนหน้าผาใกล้ๆกับหมู่บ้านนั่นแหละแกคือแบบท่ามกลางทุ่งดอกไม้ทุกคน ถ้าทุกคนสงสัยว่าดอกเปราะภูขาวคืออะไรนะคะ เดียจะพยายามหารูปที่เห็นชัดที่สุดนะมาขึ้นให้เผื่อทุกคนแบบขี้เกียจไปหานะคะ แต่ว่าไลน์ก็คือมีแปะไลน์มีแปะไว้ท้ายบทที่อ่านอยู่แล้วนะคะ เขาไปสารภาพรักกันที่เปราะภูเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ล่ำลากันเพราะว่ามันก็ต้องมีวันที่พี่ทิพย์เนี่ยจะรักษาตัวเสร็จแล้วแบบหายเป็นปลิดทิ้งแล้วแล้วเขาก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ชายชาติทหารเหมือนเดิมแล้วทีนี้มันก็เหมือนเกิดการจากลากัน แล้วมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากแล้วเดียก็ร้องไห้หนักมาก เดียร้องไห้หนักมาก จริงๆ แกคือมันสะเทือนใจแบบไม่ไหวแล้วอะคือแบบโห คือแบบยังปวดตามมาถึงทุกวันนี้ นั่นแหละค่ะ ก็คือ มันสะเทือนใจมาก มันเศร้ามากทุกคนก็คือดราม่าจริง ๆ แบบดราม่าตัวใหญ่ ๆ ดราม่า นะคะ ก็แนะนำเรื่องนี้จริง ๆ นะคะดอกประภูค่ะ มันเป็นพีเรียดที่ลากยาวมาถึงปัจจุบันนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องไปลุ้นว่าไรจะบรรยายออกมายังไง ซึ่งเดียขอรับประกันไว้ตรงนี้ รับประกันไว้ด้วยสายตาที่เดียใช้อ่านทั้งหมด จิตใจที่เดียใช้ซึมซับเนื้อหาทั้งหมดในเรื่องนี้ ว่าภาษาไลท์ดีมาก บรรยายล้วนๆดีมาก บรรยายดีมาก ดีมาก แบบไม่รู้จะพูดคำไหนแต่มันดีจริงๆทุกคนอยากให้ลองไปอ่านนะถ้าใครมาเห็นคลิปนี้นะลองไปอ่านจริงๆนะเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องเปราะภูขาวด้วยความที่เดียสงสัยมากว่าเปราะภูขาวคืออะไรไลท์แปะรูปมาแล้วแหละเดี๋ยวก็เห็นแล้วแหละคือดอกน่ารักมากทุกคนแต่นี่ก็แปลว่าเปราะภูขาวมันมีจริงแหละ แต่ว่าแบบอยากรู้ว่ามันที่ไหนมันยังไงประวัติมันเป็นยังไงวะด้วยความสงสัยด้วยความที่สงสัย ก็คือ ดอกเปราะภูขาวนะคะ ทุกคนลองไปหาชื่อเปราะภูขาวอยู่ปัจจุบันนี้มีทุ่งดอกเปราะภูขาวอยู่จริงๆนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้านะคะ ทุกคนมันสวยมาก ดอกเปราะภูขาวได้รับฉายาให้เป็นเจ้าหญิงแห่งหน้าฝนพอน้องจะขึ้นน้องจะบานช่วงหน้าฝนนะคะ ทุกคนสวยมากจริงๆอ่ะเราจะมาจบคลิปนี้กันดีกว่าด้วยความสรุปแบบว่าทุกคนต้องลองไปลุ้นนะคะว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าที่ ใช่น้องแก้วไหม อ่ะเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือชื่อน้องแก้วอ่ะเนี่ยทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะก็เด็กคนนั้นก็คือชื่อพ่อแก้วนะคะพ่อแก้วกับพี่ทิศนะคะ ทุกคนแบบไลก็จะมีความเปิดตัวละครใหม่ๆขึ้นมาให้เราสงสัยเล่นๆนะคะว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ให้เราสงสัยนะคะ แต่ว่าจบมันก็ happy แหละแต่มัน happy ในแบบของตัวละครเข้าใจใช่ปะถ้าทุกคนคิดว่ามัน happy มันก็ happy มันก็ happy แหละระดับในระดับหนึ่งอ่ะเขาก็คือเขากลับมาเจอกันมันก็ happy แล้วแต่ก็คือแบบก็หวังให้มัน happy กว่านี้แต่คือแบบฉันก็ร้องไห้จนคำพูดสุดท้ายของตัวละครอยู่ดีนะคะทุกคน ก็ปกติเป็นคนอินกับ นิยาย fic ซีแบบเป็นพีเรียดแฟนตาซีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คืออินมากไม่ว่าจะเป็นพีเรียดของชาติไหนก็คืออินไปหมดอินกว่าแบบยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้แหละค่ะ ฝากด้วยนะคะ เปราะภูขาวดอกสุดท้ายนะคะของคุณ Little Sky of Me นะคะสีนะคะ เดียร์ก็เลยได้มาเจอเปราะภูขาวดอกสุดท้ายเรื่องนี้นะคะ ทุกคน เดียร์ฝากด้วย เดียร์ฝากพี่ทิศกับพ่อแก้วไว้ให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ไปอ่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ จบแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ